ต่อไปข้อที่ หกดูซิเดาใจถูกไหม ต่อไปข้อที่ เจ็ดเดาใจถูกไหมเอ่ยไปดูกันเลยติ้งตรอง ขำใหญ่ขำกันใหญ่เลย อนุบาลเตาถ่านเมื่อวานก็เมื่อวานหรือวันก่อนก็เดาใจครูคุณครูนะ ป่านนี้ไปทางก็คงขำกลิ้งเหมือนกันแหละ ต่อไปข้อที่ แปด เดาใจถูกไหมเอ่ยไปดูกันเลยตริงตรอง <laughs> อนุบาลเตาถ่านบอกว่าเดาใจครูจิมมี่ถูกร้องเฮเหมือนกันเลยเฮดังลั่นห้องเลย ยากไหมคะยากไหม ไม่ยากเลยเอาวันนี้เอาหนึ่งร้อยคะแนนไปฝากคุณพ่อคุณแม่เลยนะ อืม ต่อไปข้อที่เก้า ตริงตรอง <laughs> ไม่มีเฮเลย <laughs> เขียนเลยเขียนเลย ต่อไปข้อที่ สิบ ตริงตรอง เป็นไงคะ เดาใจถูกอีกแล้วเหรอ <laughs> อ้าวไปดูเฉลยกันเลย นักนักเรียนทายซิลูกนี้คือลูกอะไรเนี่ยเคยเห็นไหม ถ้านักเรียนทางใต้อาจจะเคยเห็นนะคะบางบางบ้านก็จะปลูกเขาเรียกว่าทุเรียนน้ำแต่ลักษณะเหมือนน้อยหน่า รสชาติอร่อยนักเรียนทราบไหมคะเขาเขาบอกว่า ผลไม้ชนิดนี้ ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ เออใครที่มีญาติเป็นมะเร็งต้องให้ทานนี้นะคะโดยกรองเอาแต่น้ำเออเขาเรียกทุเรียนน้ำเอาละไปกันเลยข้อที่หนึ่งตริงตรอง ข้อที่สองตริงตรอง <laughs> ข้อที่สามตริงตรอง ข้อที่สี่ไม่ติ้งตองเลยฟรุงฟริงดีกว่าอ่า ข้อที่ห้าฟรุงฟริง อุ้ยถูกเหรอคะข้อที่หกฟรุงฟริง ข้อที่เจ็ดฟรุงฟริง ข้อที่แปดฟรุงฟริง ข้อที่เก้าฟรุงฟริง <laughs> ข้อที่สิบข้อสุดท้ายฟรุงฟริง ใครถูกหมดเลยโอ้ เก่งมากรับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน เก็บใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยคะแนนแรกๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปลื้มใจแน่ๆเลยเนี่ย เออ เอาละ วันนี้ เมื่อวานนะชิมลางไปแล้ว เรื่องการนับลดนะคะบางคนก็ยัง เมื่อวานนี้มีคนทำ ใบกิจกรรมข้อสุดท้าย ไม่ใช่สิข้อสี่อ่ะผิด คุณครูก็เลยไป อธิบายให้ฟัง ที่จริงอ่ะการนับลดก็เหมือนการลบออกนะคะ สมมติลบลบออกทีละสามลบออกทีละสี่ลบออกทีละห้าลบออกทีละยี่สิบห้าลบออกทีละห้าสิบถ้าตัวเป็น ถ้าเป็นจำนวนเยอะๆอ่ะ นักเรียนขามันค่อนข้างที่จะ ลำบากกับนักเรียนใช่ไหมนักเรียนก็สามารถที่จะคำนวณได้ในเศษกระดาษ เออเอาไปลบออกก็เท่านั้นเองไม่มีปัญหาอ้าวเริ่มเลยการนับลดทีละยี่สิบห้าเป็นอย่างไรเอ่ยสมมุติว่าเรามี เราตั้งโจทย์ไว้คุณครูตั้งโจทย์ไว้สมมติมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย สมมติมีจำนวนเริ่มต้นคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวตรง หลังตรง สูดลมหายใจลึกๆปลายทางด้วย ในสไลด์ตอนนี้มีแผ่น แผ่นกระดาษ แต่ละแผ่นเนี่ย จะ มีกี่ช่อง นับดูซิเอาแผ่นเดียวก่อนแผ่นเดียวมีกี่ช่อง ยี่สิบห้าใช่ไหมคะยี่สิบห้านี่ก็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 ยี่สิบห้ารวมเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า สมมติว่าคุณครูนับลดครั้งที่หนึ่งเอายี่สิบห้านี้ออกไปแผ่นนี้นะสมมติเอาแผ่นนี้ออกไป อ่า เอาเอาแผ่นนี้ออกไป ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ อ่าครั้งที่หนึ่งก็จะเหลือหนึ่งร้อย ครั้งที่สองเอาออกอีกยี่สิบห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อไป ครั้งที่สาม ห้าสิบนะคะ ที่จริงต้องแผ่นนั้นต้องเอาออกไป อีกแผ่นหนึ่งอ่ะเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอาเอาสมุดขึ้นมาเขียน ฝึกคิดลองทำ ไปกันช้าๆวันนี้ไม่เรียบร้อน เริ่มจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอาออกไปแล้วยี่สิบห้าก็จะเหลือเท่าไหร่คะ นักเรียนเขียนโจทย์ด้วยนะคะเริ่มจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้านับลดทีละยี่สิบห้าจะได้ เขียนไปเลยหนึ่งร้อย ยังไม่เขียนวันที่ก็มี เร็วค่ะ จะไปพร้อมๆกัน ปลายทางด้วยนะคะเขียนลายมือให้สวยๆนะลูก คุณครูจินตนาคุณครูแมวบอกว่าคุณครูจิมมี่ค่ะนักเรียนเงียบกริบเลยตั้งใจเรียนกันทุกคนเลย คุณครูคุณครูมีรถใหม่แล้วนะเดี๋ยวคุณครูจะไปเที่ยวที่โรงเรียนหนูนะ เดี๋ยวว่างๆก่อนเนาะ เรามีรถแล้วเราไปไหนก็ได้แล้วไม่ต้องไหว้วานใคร เขียนหรือยังคะหนึ่งร้อย เขียนยังคะ จากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลดลงยี่สิบห้าก็จะเหลือหนึ่งร้อยจากหนึ่งร้อยลดอีกยี่สิบห้าจะเหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้าเก่งมากค่ะ จากเจ็ดสิบห้า ลดอีกยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่คะลูก ห้าสิบ จากห้าสิบลดอีกยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่คะในรูปหัวใจเหลือเท่าไหร่เลย เท่าไหร่คะ ตริงตรองยี่สิบห้า อ้าวใครเขียนเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ นี่ฝึกนะยังไม่เอาจริงนะ เออยังไม่เอาจริงนะคะลองดูก่อน